นำประสบการณ์และความพลาดพลั้งในชีวิตถ่ายทอดเป็นบทเพลงในชื่อความหวัง ผลงานการแต่งของเยาวชนศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธร ท่วงทำนองและเรื่องราวในบทเพลงยังสร้างความประทับใจให้ผู้ฟังไม่น้อย ผลงานส่วนหนึ่งจากโครงการอบรมดนตรีเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนของมูลนิธิสุกรีเจริญสุข ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.โดยใช้สื่อศิลปะอย่างดนตรี จุดประกายเด็กและเยาวชน ได้รู้ถึงคุณค่าและความสามารถของตัวเองนำผลงานมาจัดแสดงเป็นคอนเสิร์ต คุณธรรมนำปัญญา สร้างสุขผ่านบทเพลงอันหลากหลาย
ก็เป็นเพลงที่กับผมกับเพื่อนๆช่วยรวมหัวคิดการคิด ให้แต่งเพลงเพลงนี้ขึ้นมามันก็เหมือนกับเป็นชีวิตของคนที่อยู่ข้างในศูนย์ฝึกครับผมแล้วก็เป็นเพลงที่ เป็นเพลงแห่งความหวังของพวกผมเลยก็ว่าได้ครับผม
ก็ตัวน้องๆเขาก็จะค่อนข้างที่จะเก็บตัวค่อนข้างจะเว้นระยะกับเราครับแล้วในช่วงแรกๆก็จะเป็นเหมือนเป็นการสอนที่เหมือนเป็นการทำหน้าที่มากกว่าก็คือเหมือนมีกิจกรรมให้น้องเขาทำเขาก็ทำไปเท่านั้นเอง พอจนจบโครงการในเฟสแรกเฟสเนี่ยครับก็น้องเขามีความเปิดมากขึ้นก็คือไว้ใจเรามากขึ้นไว้ใจมากขึ้นมีความเป็นกันเองกับเรามากขึ้นยอมลองมากขึ้นใส่ happy กับการเรียนการสอนมากขึ้น
การนำวัสดุเหลือใช้มาผสมกับความสามารถเฉพาะตัวสร้างจังหวะสนุกสนาน พร้อมมุกตลกเรียกเสียงหัวเราะ ก็ทำให้วงเพอร์คัชชั่นศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนบ้านมุทิตาได้รับเสียงปรบมือไปไม่น้อย เช่นเดียวกับการแสดงขับร้องประสานเสียงของนักร้องจากศูนย์ฝึกเยาวชนหญิงบ้านปราณีที่โชว์พลังเสียงร่วมกับวงแชมเบอร์ออเคสตราได้อย่างมั่นใจ ตลอดระยะเวลา 6 เดือนของการอบรมวิชาดนตรี ไม่เพียงสร้างความสุขให้เยาวชนที่ร่วมโครงการ แต่ยังช่วยเสริมพลังบวกในการฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาในชีวิต
ว่าเด็กที่อยู่ในสถานที่พินิจแบบเนี้ย ข้างในก็มีความทุกข์นะการร้องออกมาเขาขจัดความทุกข์ออกมาทางเสียง ขจัดออกมาทางผิวหนังทางร่างกายแล้วก็ขณะเดียวกันเมื่อขจัดออกมาแล้วเนี่ยเขาถูกแทนที่ด้วยความสุข อันนี้ ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่เรา ทำให้เขามีพลังโดยตัวเขาเองนะครับ
การขับร้องเพลงร่วมกันอย่างสนุกสนานของเยาวชนจากโครงการดนตรีเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชน และเด็กนักเรียนจากโรงเรียนวัดสุวรรณาราม รวมถึงเยาวชนวงดนตรีดร.แซกออเคสตรายังเป็นอีกหนึ่งภาพประทับใจที่เกิดขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตครั้งนี้ ไม่เพียงสื่อให้เห็นถึงพลังของดนตรีในการเยียวยาจิตใจ ยังเป็นภาพที่ช่วยยืนยันถึงความสุขที่พวกเขาได้รับจากเสียงเพลง